A few moments later.
ซื้อน้ำหนึ่งครับ ซื้อน้ำหน่อยครับ มีใครอยู่ไหมน้อสวัสดีครับ ซื้อน้ำเด้งไม่มีคนอยู่โอ้ยดีครับ
ครับ
วันนี้ข่าวดีไหมครับวันนี้
เงียบ
เงียบเนี่ย
ผิดปกติเลย
วันนี้พิษเลยเนาะปลาหน่อยก็ไม่เข้า
ปลาขยงมันกวน ตรงนู้นน่ะที่ตรงมอไซค์จอดน่ะลงไม่มีใส่เหยื่อไม่ไหว
โอ้ โอ้นู่นผมจะไปนู่นครับท้ายบ่อนู่น
ใช่มีคนไปนั่งคนนึงน่ะ
อ๋อมีคนนั่งอยู่เนี่ย
มีแล้วไปได้เลยไปอยู่คู่เขาแล้วมีที่ตกหลายที่
<laughs>
เถอะไปช่องนู้นก็ได้ช่องไอ
วันนี้
้ตรงที่มีบันไดอ่ะ
โอ้ไม่ทางนู่นบ้านตำรวจไม่อยากไปแล้วครับ
เออเนี่ยตรงที่เดียวก็นี่แหละในต้นยูคาไปมีบันไดอ่ะ
อ๋อไอช่องไปมันสูงนะมันสูง
ไม่สูงตรงบันไดอ่ะ
นี่นี่นี่ผมใต้ไอ้ข้างๆเนี่ยมันต่ำ
ข้างๆนี่เขาไม่รู้เขานั่งป่ะ
อืม มันต่ำ
เพราะว่ามันจะมีบันไดตรงนั้นอ่ะเลยไปอีกหน่อยนึงมีบันไดมันก็จะต่ำต่ำกว่านี้เยอะ
ครับ
ถืออยู่
สองไม้แล้วนะ
ของพี่เป็นซิปไม้เลยอยู่ตรงนี้มาเรื่องได้ตัวเดียวอ่ะมีคนเดียวซับขึ้นมานะ
<laughs>
เหยื่อก็เหยื่อตัวเดียวกัน
<laughs>
เบ็ดก็ตัวเท่ากัน
ครับผม
แต่ตรงพี่อ่ะไม่ค่อยไม่มันไม่ work เข้าตรงเขาแปลกเพราะว่าเดี๋ยวเที่ยงปุ๊บเงียบ
ครับ
ไม่มีปลาตอดเลยพี่เฉยอ่ะทางนี้เขาตอดนะแต่ของพี่จะนิ่งเฉยอยู่อย่างเงี้ยแบบจะนิ่งไปนั่งดูเขา
นั่นเอาแล้วนะ
งงเหมือนกันเหยื่อตัวเดียวกันตกที่เดียวกัน
ครับ ครับ
แต่เวลาปลาไม่กิน
วิธีการหรือเปล่า
เนี่ยเวลามันไม่กินมันไม่กินเหมือนกัน
เหรอครับ
ของพี่จะเงียบไปเลยบางที
อ๋อ บางทีมัน แกมีเทคนิคอะไรซ่อนไว้หรือเปล่าเอ้ย
มีวิชากุมารทองกุมารทอง โดนแล้ว
น่ะผมไม่น้อยนะน่ะมันเล่นไว้น่ะ
ก็อย่างว่ามันมันไม่มันไม่น้อยแต่บางทีบางทีมัน มันเล่นเบาอ่ะเนาะ
ครับ
ยิบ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 
โอ
เกาะข้างเฮ้ยฟาว
้ สับข้างโอ้
ฟาวฟาว
ต้องปล่อยแล้วนี่โอ
<laughs> อย่าไปปล่อ้ยมันเอาขึ้นให้หมด เดี๋ยวโดดออก
เออ
ร่วง <laughs>
ตายตายแล้วนี่ถ้าอีกสักห้าปีสามปีเนี่ย จะอยู่กันยังไงเนี่ยวงการตกปลาเนี่ย
อยู่ไม่ได้
ร้อนขนาดเนี้ยเนี่ย
อยู่ไม่ได้
โอ้โห
ปลาก็ไม่มีจะกิน จริงๆเลยอีก อีกห้าปีหกปีนี่ปลามันหมด พวกถลุงหมดแล้วเนี่ย
โอ้
เบ็ดเขาอย่างบางไว้ตัวตัวใหญ่อยู่แต่บางบางเฉียบเลย ยี่ห้ออะไรไม่รู้
เออผมไม่แน่ใจเรื่องยี่ห้อนะมันมันไม่ได้มีขายกับบ้านเราอ่ะผมไปซื้อจากไอ้พวก ไอ้ร้านญี่ปุ่นมือสองมาผมเห็นเบ็ดที่อะไรว่าแม่งเล็กดีว่ะก็เลยซื้อมาไว้
โอ้
ครับมันมันตามร้านมันไม่มีขายครับเบ็ดแนวเนี้ย ก็เลยไม่ไม่รู้
ก็ยังก็ยังว่าอยู่ว่ามัน
ไม่รู้จะบอกว่าว่ายี่ห้ออะไร
ว่าคิดว่าซื้อแบบนี้ยี่ห้อบางๆไม่ค่อยเห็นไม่เลยแหละ
<laughs> ไม่มีครับเบ็ดแบบนี้ไม่มีบ้านเราดอก ผมเห็นมันผมไปเดินพวกร้านญี่ปุ่นมือสองเห็นเบ็ดอะไรวะ
มันเฉียบดิ
มันมันเล็กผมว่ามันคงไม่มีใครเอาอ่ะมันน้อยเกินเนาะเมื่อก่อนนี่มันไม่ค่อยมีใครเขาใช้กันเนาะ
ไม่มีใครเขาเล่น
ครับคราวนี้ผมก็เลยซื้อมาเก็บไว้ดีกว่าเว้ยเออคราวนี้พอได้มาตกปลาเล็กตอนแรกอ่ะมีแต่คนบอกว่าโอ้ยเบ็ดอย่างเงี้ย
เอาไม่อยู่หรอก
เออเอาไม่อยู่หรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เป็นไปไม่ได้
แล้ว ครับพอคราวนี้เราได้มาลองตกเองตกจริงตกนั้นเอ้าเฮ้ยมันก็ตกได้อยู่นี่หว่า ครับแล้วก็เฉียบดีด้วยหมายถึงว่าแค่ยกผ่านๆมันก็
เกาะแล้ว
ครับใช่มันคมมากอ่ะปักนิ้วอ่ะมันไม่ปวดอ่ะเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี่ไป ไปดูใครว่าจำไม่ได้แล้วเขาบอกว่าถ้าเบ็ดมันไม่คมอ่ะเวลามันปักนิ้วอ่ะนิ้วเราจะปวด
ใช่
แต่ถ้ามันคมมากๆอ่ะเวลาปักไปปุ๊บอ่ะดึงออกมันจะไม่ปวดเขาว่างั้นเราก็ลองจิ้มจิ้มดูเออมันไม่ปวดเว้ยมันจิกจิกแมงจิกดีด้วย
เกาะไม่ได้อะถ้าคิดโดนอะ
ครับ เออเราว่าเออเข้าท่า
แต่ว่าปลาดึงทำไมไม่ติด
<laughs>
มันตกแต่มือไปโดนไม่ได้นะ
ใช่ครับผมคมเหลือเกิน
ผมไม่เจอ
มือมือเตาะไม่ได้นะฝังตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ใช่ครับ
ปลาดึงแม่งหัวถิ่มหัวตำคันเบ็ดแม่งไม่ติดปลา
อืม <laughs>
แต่มันมีวิธีการกินแน่นอน
ใส่ตรงกลางร่มแล้วนะ
ใช่หาวิธีนี่น่ะ
นั่นแหละครับต้องยืมค้อนตอกเหมือนเดิมนะครับ
ตอกได้เลยค้อนก็ตอกได้ มันไม่งั้นไม่ไหวหรอก
แต่
ไหนนี่ล่ะ เออตัวนี้สวยเว้ยโอ้ยตัวนี้ต้อยไอ้นั้นนี่หว่าหลังหลังขน นี่หน่อยตัวเท่าตัวตั้งแต่เช้าเลย เอ้า
โอ้ย ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อึ๊บ
เมื่อเช้าเลย กำลังกินกำลังกิน เนี่ยได้อย่างเงี้ยสิบตัวเนี่ยหรูแล้ว
กลับแล้ว
จริงๆเนี่ยขนาดเนี้ยสิบตัวเนี่ยหรูแล้วตัวสวยดี
<laughs> ครับ
แต่ก่อนน้อยใหม่อย่างเงี้ยเนาะ
มาใหม่ๆแม่ง
ไซส์นี้เดี๋ยวมากัน
มีแต่ไซส์นี้แล้วครับ
เออมากันใหม่ๆไซส์นี้บอกโอ้เล่นกัน พักเดียวพักเดียว สิบ มาสิบโมงเที่ยงกว่าๆพี่กลับไปแล้วแต่ก่อนมา
ครับ
ก็คือไม่ได้หาเต็มที่กันเอาแค่
ครับ
พอได้หลายตัวหน่อยก็พากันหนีละ
ครับ
แต่ไซส์เนี้ยก็พอคือตลอดอ่ะ
เอ้า
เขาโต๊ะคนเดียวเขาได้มากกว่าเราอีกเห็นไหม
ผมเทเลยได้ไหม เทน่าเกลียดไปไหมอ่ะ จับ
เทใส่ป๋องเลย
เออเทแต่กระป๋องคัดอันนี้ให้ผมดึง เอาปลาขาวอีไทยเด้อ สักสี่ห้าตัวพอครับที่เหลือเอาไปเลย เอาว่าไงล่ะลูกพี่
ไอ้
โอ้ไม่เจอนานเลย
ไอ้เหี้ย เอ๊ะไม่ค่อยมาหาเลยเนี่ย
เนี่ยนะเอาไงนะ
ครับ เดี๋ยวผมไปเอากระแป๋งมาแป๊บนึง
คือคืนนานเลยเนี่ยฉันเนี่ยตอนเย็นมันมีคน
โอ้ยคึกคืนอะไร
ฮะ
เดี๋ยวนี้ผมแม่งงานอย่างหลายเว้ย งานผมแม่งอย่างหลายเว้ยเดี๋ยวนี้ ผมแม่งไม่วางเลย
เออต้องพาลูกมาเล่นแล้วเนี่ย
เอาอันนี้ออกออกไปก่อนครับ
คลายร้อน
นี่ครับ เอาเอาออกก่อนก็ได้ครับ
อ่ะ
ได้ไหม
ถ้ามาเจ้าของโต๊ะไปเจ้าของไม่เอากลับบ้านเนาะ
อืม
โอ้ยหมออย่างนี้เลย ว่า อาชีพเนาะอาชีพ ชอบชอบ ผมชอบ
อ่ะ
นั่นเนี่ยโต๊ะโต๊ะแต่ไม่ยอมมาปลากลับบ้าน
อันนี้ของผมเด้ออันนี้เอาขอกลับ
เอาเลย
ให้ขาววิไทยจะสี่ห้าตัวพอ
ก็ดูตัวใหญ่
แค่นี้พอครับพอพอแล้วที่เหลือเอาไปเลย
โอ้มันไปน้อยแท้
แค่นี้แหละ
ตัวใหญ่ๆไหมเนี่ย ไหนตัวใหญ่ตัวที่ตัวใหญ่แล้วไปไหนวะนั่นน่ะไม่เอาตัวใหญ่อร่อย
เออเออเอาไปเลยเอาไปเลย เอาแค่นี้ก็พอ
จะพอกินนี่แค่นั้น
โห
โอ้ยกว่าจะคำ
เมื่อเดี๋ยวเขาก็กลับตามผมเลย
เอ้ยยาก
เอาเทอะไรดูนะนี่จะได้ ใส่ป๋องเหยื่อ เนี่ยเขาเก็บเหยื่อไปแค่นี้เขาก็จะกลับแล้วนะ
อาจารย์เนี่ย อาจารย์ผม